สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขานะอาจารย์นะ มื้อนี้อีสานลานดินก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมันหลายมื้อนะครับมื้อนี้ก็เลย ก็บ่ค่อยได้ไปต่อนกนะครับก็เลยว่าสิเฮ็ดคลิปบอกพี่บอกน้องนะครับ พอดีส่งนกไป จักโตบ่นี่2โตที่เฮ็ดคลิปไปว่าสิลง ก็ได้ส่งตัวรุ่นอีกก็ได้ลงไอ้ส่งตัวรุ่นอีกเอาไปเอามาก็เลยได้ไปธุระอีกก็เลยเป็น คลิปต่อเนื่องนะครับ น่าจะเริ่มจากคลิปบักซับมงคลพุ่นล่ะครับที่ผมสิได้ลงต่อให้เบิ่งว่าผมส่งแล้วเด้อซับมงคลนะครับ แล้วบัดนี้ ออกจากซับมงคลก็เป็น ตัวใดล่ะตัวน้องกาแฟครับน้องกาแฟส่งให้อาจารย์ท่องนะครับ ส่งให้อาจารย์ท่อง นะครับ ผู้ใดได้ไปเป็นจังใดก็ส่งข่าวได้เด้ออาจารย์เด้อคันบ่จังใดก็หรือว่าคันซื้อไปแล้วเล่นบ่มีเวลาอยากขายบ่มีเวลาเล่นนะครับอยากขายก็บอกผมนะครับ เพราะว่านกผมรับซื้อขึ้นทุกตัวแต่ว่าเขาก็จะตัวกันเนาะ ว่า <laughs> เอาไป แล้วหยุมแมวยองนี่ที่มันลบแล้วก็เอามาขายให้กันราคาสูง ผมก็เคยเจอแล้วนะครับที่ผมเจอในแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ซื้อคือเก่าครับแต่ว่าก็บนอิดออดแน่เนี่ยธรรมดาแล้วเนาะครับมันถือ <laughs> บาดนี้นะครับมื้อนี้ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับเมื่อวานนี้เมื่อก่อนคืออาจารย์เตยเขามาก็เลยเว้ากันเรื่อง โสเลกันนะครับกับอาจารย์เตยมาแตะทั้งชุมพวงนะครับเราเขามาเล่นน้ำ เบือก <laughs> อีกอาขัดจริงครับผม หัดเด่นจริงครับ เพราะว่าเตรียมไว้ถ้า เสื่องนะครับผมจะเฮ็ดอินบีดนะครับอินบีด หวานเย็นนะครับเอาลูกหวานเย็นแม่นี่กับลูกหวานเย็นแม่นี่มาเซิ่งกันนะครับ เสียอินบีด เสียเลือดชิดนะครับเสียว สำนวนของหวานเย็นขึ้นมานะครับ ตัวนี้นกเจ้าบุญโทครับเจ้าบุญโทแล้วก็ติใส่กับ นกแม่ของหวานเย็นนะครับลูกหวานเย็นที่กัน เป็นน้องบุเกียบนะครับ <coughs> เซิ่งกับน้องบุเกียบตัวนี้มันก็ละแม่แม่นี่สายมานะครับ เพราะว่าอาจารย์นุ่มคนลังเขา บัตรที่นี่นะครับบอกกับอาจารย์เต้ยเนาะมันเบาหลายมันถึงเง่า <laughs> บอกว่าอาจารย์เตยก็เลยพากันโสเหล่กันว่านก บักพริกหวานเนี่ยมันเล่นไข่ตัวนั้นตัวนี้เว้ากันไปเนาะบัดนี้ก็เลยพากันเว้ากัน อาจารย์เตยก็เลยว่ามีแม่ลูกมาดำกวนอูนะครับ เบอร์17แม่หนึ่งผมก็เลยว่าสิขอแบ่งนะอาจารย์เตยนะครับ อันนี้ ผมก็เลย <coughs> เพราะว่าผมเคยบอกกับพี่ดอนนะครับ สาเหตุที่ผมเอิ้นพี่ดอนนะครับผมกับ ท่านทนายดอนศรีสะเกษนี่ครับ สามกกฟาร์มเนี่ย ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับผมเอิ้นเพิ่นเป็นอ้ายนะครับเนาะ ตั้งแต่โดนแล้วล่ะครับสมัยเรียนไกลเพิ่น เป็นอ้ายเป็นน้องกัน ผมก็บอกพี่ดอนไปแต่โดนเตือนมาแล้วว่าคันมีแม่ ลูกม้าดำกวนอูนี่คันพ่อเซิ่งบอกผมไม่ได้พี่คันมันเหลือเนาะก็เว้าไปแต่ปีกายพุ่นล่ะมันบ่เหลือบัดนี้เราก็ลืมไป บัดนี้มื้อวานนี้ผมเลยโทรเช็คพี่ดอนนะครับ ว่าลูกแม่นี่ เป็นจังไดเล่นเป็นจังไดแบบใดจังซี่นะครับบัดนี้พอดีครับแม่ของอาจารย์เต้ยนะครับผมก็เลยถามไปว่า กวนอูม้าดำเบอร์17นี่มันเป็นแม่ใดแม่ A หรือแม่ B มันนี่มี2แม่นะครับ ม้าดำในประเทศไทยนี่มีอยู่4แม่นะครับมี4แม่ ท่านผู้ใด บ่รู้จักม้าดำก็สิบ่ได้ติดตามนะครับม้าดำในประเทศไทยมีทั้งหมด4แม่นะครับ แม่หนึ่งของอาจารย์พินิจมนตรีสั่งเข้ามานะครับเอาเข้ามา เป็นไว้ในครอบครองนะครับบัดนี้ขายให้อาจารย์ฮัดนกเขาใหญ่ไปนะครับแม่หนึ่งแม่หมู่หนึ่งสิมาน้ำพี่ดอน แล้วก็สิมาอยู่กับ นกเขาใหญ่ ซื้ออาจารย์แจ็ค พนมไพรหรืออย่างไรล่ะครับทีหนึ่งน้ำเหลือพี่ดอนเลย2ตัวครับมีแม่ A กับแม่ B บัดนี้แม่ A นี่สิออกแลนหลายนะครับแม่ B นี่โผนคู่นะครับเป็นโผนคู่หลาย อันแม่ A นี่สิแลนคู่นะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาพี่เอามานี่ครับพี่ดอนส่งมาให้นี่เป็นแม่ A นะครับกวนอูแม่ A จะแลนหลายน้องจูลงน้องต้วนเป๋น้องเอียงแน่บ่ได้ผมจำไม่ได้ <laughs> สิเป็นแลนแหละครับแลนคู่ สิเป็นเคลื่อนโตดีนะครับ บัดนี้ ผมก็เลยเว้าหยอกพี่ดอนน่ะพี่ คือส่งตะลูกมันแต่แม่มันเมื่อใดส่งมาให้ผมว่า <laughs> เพิ่นเลยเว้าว่าแม่เอนี่ขายให้หมออึ่งวังน้ำเขียวไปแล้วนะครับให้อาจารย์หมออึ่ง ส่งพร้อมกับลูกมันนะครับส่งพร้อมกับจูลงนะครับเป็นหลายบาทเติบนะครับ ผมก็เลยว่าคันทั้งสั้นเหลือแม่เอนี่แม่เอพี่เอาจักบาทผมก็เลยถามเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อมาหลายบาทนะครับ ซื้อมาหลายบาทก็เลยว่าเอากับน้องกับนุงก็ยาวหลายๆซั่นดอก ก็เลยตกลงกันครับ ผมก็ สิเอาล่ะครับ ลูกม้าดำนะครับเป็นลูกม้าดำลูกแท้ๆนะครับ คนเว้ากันหลายนะครับผู้นั้นก็สายม้าดำผู้นี้ก็สายม้าดำแต่เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาบ่ได้เป็นผู้นำเข้าบ่ได้เป็นเจ้าของฟาร์มบ่ได้เป็นเจ้าของม้าดำเฮาเลยบ่รู้ว่าตัวใดคือลูกม้าดำแท้นะครับ เฮาก็ได้ตั้งแต่เบิ่งว่าผู้นี้นำเข้าสายม้าดำแท้นะครับพอดีกับเพิ่นเป็นอ้ายผมนะครับพี่ดอนศรีสะเกษนะครับทนายดอนศรีสะเกษ หรือ ในนามของ Facebook นี่ก็คือนักรบ2แผ่นดินนะครับสามก๊กฟาร์มนะครับเจ้าของบักกวนอู มื้อนี้เพิ่นก็เลยส่งตัวนี้มาให้นะครับ พอแม่เอมัน หมออึ้งเอาไปแล้วนะครับแม่เอเนี่ยบ่ได้แม่เอผมอยากได้แม่เอนะครับผมอยากเอามาใส่กับพริกหวานกับขันเทพนะครับ ผมก็เลยได้ลูกมันมาแทนครับแม่เอ แม่เอนี่เป็นกวนอูมาดำเอนะครับกวนอูมาดำเอเกิดวันที่25 มกราคม 65ครับ นกปีกัวแล้วครับพร้อมเสื่องแล้วตอนนี้ ครับตรวจเพศเรียบร้อยครับผม ห่วงเบอร์43ห่วงท้องนะครับผม ใบตรวจเพศครับผมใบเพศตรวจเพศนะครับ ว่าเป็นนกแม่แท้นะครับ ตัวเมียนะครับผม เอามานี่ ผมกำลังเตรียมกล่องเตรียมหยังขันกอกกอกเอาดีอยู่เขาท่าของเราอยู่ละ โอ้ยกล่องเปียกมันหยอดเลยอาจารย์ทุกท่าน กล่องทั้งนี้ก็เจาะหูนะครับทั้งนี้ก็เจาะหูทั้งนี้ก็เจาะหูนะครับ ทั้งนี้เราเพิ่นบ่ได้เจาะหูนะครับเพิ่นว่ามันสงสัยเพิ่นตั้งนะครับเพราะว่าเราเอาน้ำชุบสำลีอย่างดีนะ สงสัยเพิ่นสิตั้งวะ เอานะครับบัดนี้ทำการเสี่ยงไพ่กันครับผม <laughs> บินออกกับโตไผโตมัน เข้มขึ้นนี่ว่าพี่ดอน มันบินออก ส่งให้ลายยักตัวได้เด้อครับมันออก คันลาจับพลาด เอาลูกอ่ะ ขันดีดีวะ ขันปันนกเถกโอ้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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ใจเย็นๆน้องจูลงน้องต้วนเป๋น้องเอียงแน่ดอก ที่เราบอกไปนะครับผมก็จำไม่ได้เป็นได แม่เอนะครับ กวนอูมาดำแม่เอ ห่วงขา นี่อย่างวะ ตายไหม บู๊สั่งมันเถอะ <laughs> ผิดดอนน้ำไม้นะครับเป็นดวงท้องนะครับเห็นตอน43นะครับตาพอดีมาดำเอียงวะนี่ กวนอู กวนอูมาดำถึงกวนอู กวนอูภาษาอังกฤษถึงอย่าง ครับผมเบอร์43นะครับ ปากบางดีตลอดเสียนซอดี เอาครับโอ้บัวเต็มกับมี เป็นนั้นว่า นี่ครับ อาจารย์ทุกท่านตะเกียบชิดเป๊ะเลย แต่มันเป็นนกแม่นะครับผมก็เลยบอกที่ผมบอกนะครับว่ามันเบิ่งไม่ได้ดอกนอกจากเขาตรวจเพศนะครับ นี่นะครับ สีได้เอาไว้แต่เทียบพริกหวานนะครับผม สายแลนนะครับ ต่อไปก็เสียวแม่มันแหละครับอันนี้ เลือดแม่บีนะครับ ตอนนี้ก็สูนะครับ <laughs> คนใจนักเลง ว่าสิเอาต้องเอาครับผม ผู้ใดอยากได้ก็อยากได้ลูกมันก็สิ คันอยากได้ไว้ก็สิมีราคาจังน้อยนะครับเนาะคันสมมุตินั่นกันล่อเป็นนกต่อนกหยังนกแม่พร้อมไข่ยังสิก็ได้ครับลูกมัน คันเฮาสิเอาลูกมันพร้อมผมเลยก็สิ ตอนมาแชร์ราคากันกับผมครับแชร์ราคากันก็สิ คันลูก คันแม่นี่ก็สิบ่แพงนะครับแม่นี่ก็สิคู่นึงก็สิบ่แพงแต่ว่าก็สิ หลายก็ 4,500 อยู่ก็สิคิดว่าสิ 5,500 รวมส่งประมาณนี้ครับแม่นี่เนาะ แต่ว่าคันแม่มันนะครับลูกสาวมาดำแท้ๆผู้ใดอยากได้สั้นหลานบัดนี้ สั้นหลานจากลูกสาวคันสมมติจากแม่นี่มันจะเป็นสั้นเหลนมันนะครับ คันอยากได้สั้นหลานมาดำนี่ดีเนี่ย ผมว่าสิเปิดอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 6,500 รวมส่งนะครับผู้ใดอยากได้ก็เอามา ได้มาดำไปบ่ต้องไปซื้อแม่มันคู่ละหมื่น <laughs> หามันบ่ดียานน้ำเค็มบ่มีเงินน้ำเค็มมัน ผู้ใดถามหานกต่อนะครับบอกเลยช่วงนี้ขายมาทุกตัว เอื้อก็ขายเด้อได้10,000อาจารย์ตั้ม <laughs> เอื้อก็ขายได้10,000ขาย <laughs> บ่มีคลิป <laughs> เดี๋ยวผมสิลงคลิปที่ผมนั่นต่อเนื่องไปนะครับแล้วก็สิมีว่านกตัวใดพร้อมเล่นบ่พร้อมเล่นเนี่ย นะครับสิได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าก็สิถ่ายซื่อแหละครับเพราะว่ามันบ่มีตอนมันขันมันหยังสมมุติมันขันมันหยังสิเฮาไม้ไปตินก็หยุดแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ นกพร้อมเล่นแน่นกฝึกแล้วไม่แน่หรือว่านกพร้อมฝึกจังซี่ก็ โทรมาครับอาจารย์ทุกท่าน เดี๋ยวผมเป็นคลิปต่อไทยครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งครับคลิปการส่งนก2ตัว3ตัวไป อาจารย์ท่องได้ไปกะค่ะมันจังไดกะโทรบอกผมไม่เด้อ เพราะว่าผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นนกแม่นกเถือกเห็นมันเล่นดีก็ว่าเป็นนกเถือกนะครับ ถ้ามันเป็นนกแม่ก็บอกผมผมก็สิได้เบิ่งตัวใหม่ให้หรือว่าฝึกบ่เป็นก็บอกผมผมสิได้ ให้เทิร์นนกต่อ มีบ่มีค่อยว่ากันครับเงินบ่มีปัญหาดอกกันอาจารย์ สมมุติว่าอาจารย์ได้ไปราคาสมมุติจังอาจารย์ ที่เอาลูกคู่เกิดพริกหวานไปน่ะมันเป็นนกแม่นะครับอาจารย์ ชัยวัฒน์มั้ง แม่นชัยวัฒน์ ภาษาอังกฤษ B U อันน่าจะอ่านว่าเบื้องบนนะครับชัยวัฒน์เบื้องบนนะครับ เราจะ อยากได้ลูกคู่เกิดพริกหวานเซเว่นนะครับผมเลยเอาโตที่ผมซื้อกลับขึ้นมาส่งให้ มันก็เล่นดีเราไปฮอดมือสองมือแล้วก็ฝึกแล้วก็ว่าเล่นดี บัดนี้เรานกไปเทียบมันเป็นแมบๆว่าซั่น คู่เทิงหัวนี่เป็นบักเบ้านุ่ยนะครับ บัดนี้เราเลยส่งตรวจเพศกับเป็นนกแม่ผมก็เลยเฝ้าโทรบอกเล่าว่าให้ ผมสิส่งนก ตัวใหม่ให้นะครับให้เราส่งตัวนั้นกลับ เราบัดบอกว่าเราเสียดายตัวนั้นนะครับเราอยากเห็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าก็บ่ทันแล้วนะครับบ่ทันแล้วใจผมก็สิจักสิเฮ็ดจังใดนะครับคันสมมุติว่านั่น แต่เราบ่ให้คืนนะผมขายนกเถิกเนาะก็หรือว่าสิหาทางออกแบบว่าให้เราซื้อนกน้อยเอาแต่ค่าหัวอาหารกับค่าส่งจังซี้ ค่าหัวอาหารกับค่าส่งให้ราคา1,000จังซี้นะครับ1,500รวมส่งคือจังอาจารย์ ผู้กองเหรียญชัยนะครับเพิ่นทวงมาผมก็ให้ไป อันนี้คันเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้เราอยากได้นกแม่ไว้ผมก็สิเฮ็ดคือกันครับเอาตกลงแล้วเอาแบบเดียวกันนี่ล่ะ อยากได้ลูก คันช่วงนี้ก็มีลูกขันเทพนะครับลูกโทนขันเทพคันอาจารย์สิเอาก็จังบอกเด้ออาจารย์ชัยวัฒน์เด้อ
เอามื้อนี้เป็นวันศุกร์ติ Friday
มื้อนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 24 <laughs> โอ้ลืมมื้อลืมเว็นแล้วล่ะ บ่ได้ออกไปต่อนกจักเทื่อนะครับช่วงนี้ 4-5 มื้อวันนี้บ่ได้ไปต่อนกจักเทื่อ บัดที่นี่ อาจารย์ ที่อยู่ไอ้ โคราชนะครับ อาจารย์นพดลเด้อาจารย์นพดลนะครับ เล่า บ่ทันได้พร้อมรับนกนะครับช่วงนั้น ผมก็เลยได้เลื่อนดนพอดีครับได้เฮ็ดเวียกเจ้าของครับผมปรับดินนะครับ อาจารย์ทุกท่านก็จำได้ว่าผมถมทีนะครับไปเพิ่นขวดกันหน้า ถมทีแล้วมันเป็นหลุมหลายนะครับ วันนี้เราจึงโทรมาเมื่อวานนี้ครับ ว่ามื้อนี้พร้อมแล้ววันเถาะ ที่เสียวไอ้นี่แหละครับ สมมงคล พร้อมแล้วที่สิรับนะครับ สมมงคลนี่โคราชผมสิส่งลุงเบิ่มนะครับ ส่งลุงเบิ่ม เพราะว่ามันจะสะดวกนะครับลุงเบิ่ม จะฮอดได้มื้อนี้เลยนะครับคันส่งลุงเบิ่ม สิบินขึ้นไปตีเขาอย่างเงี้ยนี่เป็นบ้าติ รถมาแล้วปะนี่ ฮัลโหลครับ ไอ้ ไว้จะได้กับเว้าไหมฮอด โอเคครับโอเคผมกำลังออกไปครับผม ได้โอเคครับครับสวัสดีครับ ลุงเบิ่มนะครับลุงเบิ่มโทรมาแล้ว สมมงคลครับใหญ่ไข่ไปหาอาจารย์นพดลนะครับเป็นนกพร้อมเล่นแล้วครับนกพร้อมเล่นสับมงคลนะครับ อีกประมาณจะ2 เดือน กว่าๆก็สิ2 เดือนกว่าๆ3 เดือนก็สิได้ขวบนะครับ เล่นได้สะใจเลยนะครับ ส่วนลูกนกเดี๋ยวนี้นะครับ เหลือแตะมูรับปากไว้ว่าสิให้เพิ่นนะครับบัดนี้ ที่เหลืออยู่ในห้างนี่ก็สิเป็น ลูกขันเทพ บ่ผมเห็นออกมาแตกออกมา ประมาณกลางเดือนนะครับหมู่หนึ่ง แต่ว่าที่สิได้ไวๆอยู่นี่คันผู้ใดสิเอาก็เป็นชุด สายอ่างนะครับ ลูกบักอ่าง กับแม่สามกุกคู่อ่างนะครับ สิ ได้เลยประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับได้เลยคันผู้ใดสิอยากรุ่นสายอ่างนะครับ ไปคันลมปลาสำนวนปลานะครับเสียงหลักๆนะครับผม เอาครับจังได้ขอจับนกลงกองกันหน่อยเนาะ ลูกเนาะ ไปอยู่น้ำอาจารย์ นพดลนะลูกนะขออนุญาตจับนะลูกเด้อมื้อนี้ ลูกไปเขา <laughs> เห็นตัวจักเทื่อหนึ่งซะกันครับ นกผมนี่จับหลังดินทุกตัวเลยครับ พอผมไปจับจักเทื่อแหมเรื่องของเรื่อง โอ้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 จับบ่ถือคาสำเร็จปะนี่ฟ้าวหลาย จับบ่ถือคาจากดินจักหน่อยนะครับจากสูงมือ กึ่งกำนะครับ อาจารย์นพดลลงกล้องก่อนนะครับ ไปลูกไป หาพ่อไม่ได้ลูกนะ มื้อนี้นะครับอีสานลานดินสิมาส่งนก เป็นน้องบักกาแฟของอาจารย์ก่อนนะครับให้อาจารย์ ทางนครพนมนะครับ <laughs> ทางอาจารย์นครพนม อาจารย์ นี่ยังก็ซื้อเล่าอาจารย์ท่องครับผม เราจากใดมาดนแล้วว่าสัน ที่แรกว่าสิเอาน้องซันจิให้นะครับเรา มาดีก็เว้ากันไปเว้ากันมาเล่ามันจากได้มู่ฝึกง่ายนะครับกันฝึกง่ายผมก็เห็นตั้งแต่ ชุดน้องบักกาแฟนี่แหละครับ ผม จับขึ้นชั่นเมื่อวานนี้ครับนกน้องบักกาแฟนะครับเบอร์13นะครับตัวนี้ เบอร์13จับขึ้นชั่นเมื่อวานนี้ครับผมเล่นน้ำพักหนึ่งก็เริ่มเชื่องแล้วครับเดี๋ยว ชุดนี้ก็ฝึกง่ายครับน้องกาแฟนกฝึกง่ายอยู่ เชื่องไว้นะครับ เชื่องไว้ เมื่อเช้านี่ก็เห็นเล่นได้ทั้งชั้นแล้วครับเริ่มเล่นเริ่มขันโยนเริ่มเหียกแล้วแต่บ้านกาคู่นะครับ ก็ ที่ได้ส่งให้เพิ่นนะครับอาจารย์ท้องนะครับ นาแก่นครพนมนะครับ ผมเพิ่งเอามาเล่นให้เราวันนี้ครับจับขึ้นชั้นแล้วผมก็หยอกเล่นเข้าหนึ่ง พอดีมื้อนี้ชุกเราหงนะครับทั้ง ศูนย์คูโบต้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมาครับมาเปลี่ยนไทยน้ำมันเครื่องรถ ส่วนนก พร้อมเล่นกับพอมีนะครับเด้ออาจารย์ทุกท่านผู้ใดอยากได้ก็ได้ตะวันนกหมูนกน้อยนกหยังเดี๋ยวผมลงไปไทยเบิ่งอีกทีนึงครับผม <coughs> นกน้อยนกหยังกับมีอยู่บ่หลายคู่นะครับผม ส่วนหลายก็ เพิ่นก็เอาแล้วนะครับ จังอาจารย์อีทก็ว่าสิเขามาเอาลูก บักไอ้ขันเทพนะครับ แล้วก็อาจารย์ทั้งแต่ละที่เรา อยู่สมเด็จนี่เราขับรถอยู่สมเด็จโนน้ำตาลนี่อยู่สมเด็จก็ว่าสิเขามาเอาลูกชุดอ้างนะครับแล้วสิเขามาเอาเอง เอานะครับ เดี๋ยวบักลาไปอยู่น้ำอีพอทั้งนะแก่นะลูกเด้อ เนี่ยครับเรียนไปเรียนมาเดี๋ยวมันก็เชื่องครับผมขออนุญาตจับนะลูกเด้อ อย่าผูก เสียกเงาเด้ออาจารย์เด้อขันสมมุติว่าสีใส่ชั้นครับผมไป อึ๊บ รถกัดเฉียวเล่งตาเศร้าๆคุณอาจารย์ทุกท่านเอ้ย ผมก็บอกว่ารถเพิ่นมาเปลี่ยนไทยน้ำมันเครื่องนะครับผมเคิกไปบ่ได้ เพิ่นมาเปลี่ยนไทยน้ำมันเครื่องชุดใหญ่นะครับมันบ่เป็นชุดน้อยครับเป็นชุดน้อยก็คราวเดียวมันก็แล้ว ทั้งน้ำมันไฮดรอลิก คานหน้าคานหลังนะครับ คานหน้าคานหลังน้ำมันเครื่อง กองโซล่า ประมาณนี้ครับมันหลายเติบอยู่ มันก็บ่แม่นแนวสิแล้วง่ายๆเนาะเพราะรถเขาใช้งานเขาก็อยากให้เขาเฮ็ดดีๆสิฟ้าวก็ฟ้าวบ่ได้ ผมก็แล้วกันว่าหั่นครับผม ส่วน นกบักไก่สับมงคลนะครับเดี๋ยวผมก็สิลง ผมถ่ายคลิปไปตอนที่ส่งให้เราอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ลงนะครับ บัดนี้ก็เลยลงต่อกันไปนี่แหละครับผมส่งตอนวันที่เท่าไหร่วันที่24ผลมั้งอาจารย์ทุกท่าน เอาไป ส่วนบักโนลุถามข่าวบักน้ำโชคนะครับ ถามข่าวเป็นได้ได้ยักตัวแล้วผมบอกเขาซึ่งครับปะนะโอ้ยเนาะ มันนั่นว่าเสียวนกไปเหรียญ เอาไปเสื่องเสือยวะ ผมเสื่องอยู่ครับว่าสั่น ก็สิช่วงนี้ เขาเห็นมันเหรียญแล้วก็สิเลยอยากเอาลูกไว้ก่อนละมั้งครับหามันผาดมันอย่างเนาะธรรมดาช่วงนี้อาจารย์ทุกท่านก็ระวังกันจักหน่อยครับผม จังอาจารย์ประณีตเอาไปกับ บ่ค่อยออกเวลาเราก็ได้ <laughs> เราเป็นคนที่ห่วงนกต่ออยู่นะครับ เรียนย่ำใดก็ได้ดอกแล้ววะ ให้มันเหมือดหนาหมาหนาเหลียวซะก่อนเถอะพะนะ ตัวนี้ไปนาเกียนะครับนาเกียนครพนม เชือกอยู่ข้างประตูเด้ออาจารย์เด้ออาจารย์ทอง แกะเอาเชือกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแหกแล้วค่อยเข้าไปกำโตนกนะครับค่อยๆลูบนะครับก่อนมันดินเขาก็วางมือซะก่อน อย่าให้มันหลอนดินใส่เจ้าของนะครับเนาะ เอาโอเคครับผมสิไป เฝ้าไปส่งเพิ่นละครับรถเพิ่นออกมาแล้วเดี๋ยวนกน้อยเดี๋ยวผมไทยเบิ่งทีละตัวทีละตัวครับผม ครับอาจารย์ทุกท่าน ชุดนี้นะครับอาจารย์ที่ เราขับรถน้ำตาลอยู่สมเด็จนะครับเราว่าสิมาเอานะครับ ก็พร้อมส่งกันนะประมาณมันบ่เกินวันที่7นะครับที่5ที่7ประมาณนี้แหละครับ ชุดอ่างเบาใหญ่ครับอ่างลูกสาวเบาใหญ่นะครับ ชุดนี้ที่ผมบอกว่าจะเป็นน่าจะเป็นนกสามกุกอะครับผม เห็นบ่น้อเนาะคือมืดแท้ ครับผม เห็นบ่น้อนะครับ ประมาณนี้ครับอาจารย์ สองตัวนะครับ ตัวที่สองกันนอนอยู่นะครับ บังแม่อยู่นะครับเนาะ มาใกล้ๆกันจักหน่อยเอา จะเป็นนกจากมีเสียนเอิกนะครับ บ่ซูม กล้องไม่โฟกัส โฟกัสละ อยากมีเสียนเอิกงามนะครับ นั่นนะครับเสียนเอิกขึ้นมา นะครับสองตัวนะครับคู่หนึ่ง ใกล้พร้อมออกแล้วครับ เริ่มเข้าฟักวันที่24นะครับ24 กุมภาพันธ์ครับผม นับจากมือฟัก มาอีก15มือก็เป็นมือเกิดครับผม เดี๋ยวเบิ่งชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปนะครับขันเทพแม่โพแดงนะครับ ขันเทพแม่โพแดงนะครับ ขันเทพแม่โพแดง ชุดนี้นะครับ เห็นมานอเนาะ คือเอานะครับ ชุดนี้ จะทัดไปอีกนะครับ น่าที่พร้อมส่งได้อยู่ประมาณหลังสงกรานต์นะครับประมาณสงกรานต์ส่งก็สิส่งได้แต่ว่ามันก็สิรถบ่แล่นนะครับประมาณหลังสงกรานต์ ขันเทพโพแดงนะครับตัวนี้ชุดนี้ ช่วงนี้ก็มีอยู่2ชุดนี้ครับที่ออกมาเป็นตนเป็นโตแล้วให้เราเห็นนะครับเนาะที่ว่าพร้อมที่ส่ง ดน ก็นี่ก็ มีชุดใหม่อยู่ครับแต่ว่าก็บ่ทันรับจองนะครับเด้อ เดี๋ยว เบิ่งนกพร้อมฝึกกันครับบัดนี้ ส่วนชุดนี้ก็เป็นนกพร้อมเล่นนะครับ นกแต่ว่าตัวนี้ฝึกมาแล้วครับน้องกาแฟ เป็นนกริ้วนะครับริ้วเกือบตันนะครับมันโดนหอยทีนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ พายุยุรินะครับตัวนี้ พายุยุริ เดี๋ยวจะออกป้าครับผม เป็นบักดวงดีนะครับบักได้ว่าบักดวงดีในบ้านบ่ค่อยขันนะครับเด้อ ดวงดีบ่ค่อยขันบ้าน ออกธงหันหลังไหนำเลย จานตัวโทรมาพอดีครับผม
นะครับน่าจะตั้ง นะครับ การตั้งมูลนิธิเนี่ยก็เพื่อว่าเราจะไปออกไปให้คำปรึกษาประชาชนฟรีนะครับแล้วก็ไปบรรยายกฎหมาย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ดังมาจาก นะครับ ตอนเป็นสื่อมวลชนก็เริ่มใส่แล้วนะครับตอนผมยังใส่เสื้อยืดถ้าทุกคนจำกันได้ ผมยังใส่เสื้อยืดทนายประชาชนรายการประชาชน นะครับ วันหนึ่งเนี่ย จุดเปลี่ยนหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าผมจะละทิ้งสิ่งที่ผมเคยทำมานะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนของผมเนี่ย คือทุกคนจำคดีกกอกได้ใช่ไหม คดีลุงพล ครั้งนั้นเนี่ย ผมช่วยเขาโดยที่ผมไม่คิดเงินเลยสักบาทเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าด้วยความทำดีของผมช่วงนั้นนะผมโดนกระแสสังคมด่าโจมตีผมก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราช่วยคดีอาจารย์เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนมาจากช่องทางของเราบ้างแต่ปรากฏว่าทำคดีอาจารย์เสร็จปุ๊บอะ รับเงินหรือว่าอะไรเนี่ยทำให้ผมได้รับเสียหายนะแล้วตอนนั้นเนี่ย ลูกของผมเนี่ยคือเอาต้องบอกก่อนว่า ตอนผมทำคดีลุงพลเนี่ยชีวิตผมลำบากมากเพราะว่ากระแสสังคมเนี่ยเกลียดชังผม นะครับคือ พูดง่ายก็คือตอนนั้นที่มีงานจ้างมาประมาณ6 เดือนที่ทำคดีลุงพลเนี่ยมันเหมือนหมอกทะมึนนะถ้าใครเคยเล่นที่ผมจะเล่าโอ้โหตอนทำคดีลุงพลเนี่ยผมหมอกทะมึนไม่มีเงินเข้าเลยสักบาทเดียวตลอดระยะเวลา6 เดือนแล้วเวลาผมไปคดีให้ลุงพลเนี่ยผมก็ต้องจ่ายเงินเองถ้าลูกน้องไปที 3-4 หมื่น 3-4 หมื่นผมก็ต้องเอาเงินเก่าของผมเนี่ยมาใช้ นะครับทีนี้ ลูกของผมเนี่ย ตอนนั้นก็เริ่มลำบากแล้วอยากจะกินอะไร
เอาครับคลิปนี้ผมลาไปซ้ำนี้ครับผม หลายครับจักสิวางไหนนกอาจารย์ต้อยผมก็ขอซื้อว่าเด้อบักอัง <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับก็พอกันไม่คลิปหน้าครับผม